เราะมฎอนเดือนอันประเสริฐที่ความดีจะถูกตอบรับอย่างทวีคูณ ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่อยากได้ผลบุญจากการบริจาคแบบทุกวัน ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน แต่ติดภารกิจหรือบางครั้งก็เกรงจะหลงลืม เราช่วยคุณได้ White Channel ขอเชิญชวนพี่น้องร่วมบริจาคในโครงการ 30 วัน 1000 เดือน โครงการบริจาคในช่วงเดือนเราะมฎอนที่จะทำให้พี่น้องไม่พลาดในการบริจาคทุกช่วงเวลา แม้จะเป็นค่ำคืนไลลาตุลกอดร์ที่มีภาคผลมากกว่า 1,000 เดือน ง่ายๆ เพียงแค่พี่น้องโทรหาเรา แล้วโอนเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ท่านสามารถแจ้งความประสงค์ได้ว่าตั้งใจจะบริจาควันไหน ช่วงเวลาไหนบ้าง ทาง White Channel จะมีทีมงานเพื่อทำหน้าที่แบ่งเงินบริจาคของพี่น้องออกเป็นส่วนๆ ตามช่วงเวลาที่พี่น้องแจ้ง และนำไปฝากเข้าบัญชีทั้งช่วงกลางวันและกลางคืน ย้ำโอนเพียงครั้งเดียว สามารถทยอยแบ่งบริจาคได้ครบตามต้องการ พี่น้องบริจาค เราบริการ ไม่ยุ่งยาก ไม่พลาดทุกผลบุญ เราะมฎอนนี้บริจาคให้ไว ไว้ใจเรา ไว้ใจ White Channel หรือพี่น้องท่านใดสนใจจะบริจาคให้ White Channel ทุกวันตลอดทั้งปีก็ทำได้นะครับ พี่น้องสามารถแจ้งความประสงค์ในการบริจาคได้ที่เบอร์ 062 709 6582